คุณกำลังรับชมรับฟังเรื่องเล่าจากหมีหนังสือโดยหมีอัตพล สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่หมีหนังสืออีกครั้ง ในคลิปนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับหนังสือเล่มเดิมนะครับที่ผมได้ทำคลิปออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นั่นก็คือ Boost Up Brain to Success นะครับ พัฒนาสมองสู่ความสำเร็จโดยคุณวรศิริยุทธ์นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นอีกวิธีการนะครับที่ผมจะมาหยิบยกจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยมาเล่าให้ฟังกันนะครับ นั่นก็เป็นอีกวิธีการที่จะช่วยในการพัฒนาสมองของเรานะครับ เคยมีคำกล่าวนะครับว่าโอกาสเนี่ยมักเป็นของคนที่พร้อมกว่าเสมอ เราอาจจะเคยได้ยินประโยคแบบนี้มาหลายครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมตัวเองเพื่อให้พร้อมสำหรับโอกาสที่จะเข้ามาในอนาคตเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าถูกไหมครับ ดีกว่าเราปล่อยปละละเลยตัวเอง ไม่มีการพัฒนาตัวเอง ไม่มีการพัฒนา skill ศักยภาพตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยโอกาสมันเข้ามาเนี่ยแน่นอนครับว่าสำหรับคนที่พร้อมกว่ามันก็ทำให้เราพลาดอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตไปนะครับ การเตรียมความพร้อมของตัวเองไม่ใช่ความทะเยอทะยานนะครับ แต่เป็นการพัฒนาตัวเองเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับโอกาสที่จะมาถึงในอนาคตมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อมเนี่ยเราสามารถเตรียมตัวได้ยังไงบ้างหนึ่งเลยนะครับ เราอาจจะศึกษาเป้าหมายของเราเองนะครับ มองให้เห็นตัวเป้าหมายว่าเราอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะต้องหาข้อมูล หาอองค์ความรู้ต่างๆ ที่จะช่วยพัฒนา skill ของตัวเราเองเนี่ยเพื่อให้เดินทางนะครับไปยังเป้าประสงค์ของเราที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะครับ และสามนะครับคือการวิ่งหาโอกาสนะครับ อย่ามัวแต่รอคอยนะครับ พยายามหาโอกาสให้ตัวเองเสมอๆนะครับ และสุดท้ายนะครับ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือการแสดงศักยภาพของเราออกมา อันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างเอาเช่นง่าย ๆนะครับว่าเราเนี่ยมีเป้าประสงค์อยากจะเป็นแอร์โฮสเตสละกัน สมมุติว่าอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสมากนะครับ อยากจะเป็นคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ขั้นแรกเมื่อเรากำหนดเป้าหมายมองเห็นเป้าหมายของตัวเราเองแล้วลำดับที่สองนั่นคือการพัฒนา skill ศึกษาหาข้อมูลนะครับทำอย่างไรที่จะดึงตัวเราเข้าไปสู่เป้าประสงค์ของเรานั้นได้ อยากจะเป็นแอร์โฮสเตสคุณต้องมี skill ภาษา คุณต้องมีบุคลิกภาพที่ดี คุณต้องมีรูปร่างหน้าตาที่ดีหรือเอ่อมี คะแนนการสอบที่ดี เพราะว่าการใช้ทักษะการพูดสื่อสารอย่างเดียวบางทีอาจจะไม่พอ ในช่วงที่ช่วงของการสอบเนี่ยอาจจะต้องใช้ skill ทางด้านผลคะแนนสอบพ่วงเข้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการคอยรอคอยวิ่งหาโอกาสลำดับที่สามเนี่ยคืออะไร เมื่อเรากำหนดเป้าประสงค์ รู้ ที่จะต้องใช้ทักษะใช้ skill อะไรบ้างแล้วเนี่ยก็พยายามพัฒนาตัวเองเข้าไปให้สู่จุดนั้น เช่นอาจจะเรียนภาษาเพิ่ม อาจจะมีการดูแลตัวเอง เป็นคนที่ออกกำลังกายเพื่อพัฒนารูปร่างบุคลิกภาพที่ดีนะครับ หรือรวมไปถึงการ คอยศึกษาด้านการปรับปรุงการดูแลบุคลิกภาพของเราให้ดีขึ้น ซึ่งปัจจุบันเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ต้องไปเข้าคอร์สเรียนแพงๆแล้วนะครับ เพราะในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันก็มีให้เราเห็นมากมาย เปิดไป TikTok ก็เจอแล้วครับ การเดินให้สง่างาม การนั่งมารยาทบนโต๊ะอาหารนะครับ การแต่งตัว การ ดูแลตัวเองด้วยการใช้สกินแคร์ การ ใช้น้ำหอมอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นเนี่ย ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ ค่อยๆเก็บผลพวงตรงนี้มานะครับ แล้วก็วิ่งหาโอกาสที่ไหนมีเปิดสอบไปสอบ ที่ไหนมีเปิดสอบทักษะทางภาษาอังกฤษไปสอบเพื่อให้ได้คะแนนมาดูว่ามันสูงพอหรือยัง นะครับ สายการบินไหนนะครับ เมื่อเราเรียนจบหรืออะไรก็ตาม สายการบินไหนเปิดสอบเปิดสมัคร ลองเข้าไปสมัครไปคุยกับเขาดูนะครับผม ยื่นคะแนนสอบต่างๆที่เรามีเนี่ยให้เขาดู โชว์ skill นะครับ สุดท้ายเนี่ย ศักยภาพที่เรามีเนี่ยแสดงออกมาในขั้นตอนที่สี่ นั่นคือโชว์ skill ออกมาให้เขาเห็น หนึ่ง เรามีบุคลิกภาพที่ดี สอง หน้าตาเราสะสวย เราแต่งตัวเป็น เราใช้เราใช้น้ำหอมเป็น เราแต่งหน้าเป็น เราสามารถพูดได้ สี่ถึงห้า ภาษา อ่า อาจจะเป็น อาจจะไม่ได้ต้องคล่องถึงขนาดว่าเราจะต้องอ่านออกเขียนได้แบบเจ้าของภาษานั้น แต่เราสามารถสื่อสารกับคน ที่ใช้ภาษานั้นๆรู้เรื่อง เราสามารถอ่านในภาษานั้นๆรู้เรื่อง และฟังรู้เรื่อง แค่นี้ครับ ก็เป็นการ แสดงศักยภาพของเราออกมาให้เขาเห็น และเมื่อถึงจุดๆนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อเราวิ่งหาโอกาสของเราแล้วเนี่ย ผลมันจะออกมาเป็นยังไง นั่นก็ให้ยอมรับผลของมันซะ เพราะถือว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้ว ครั้งนี้ไม่ได้ ครั้งหน้าเอาใหม่นะครับ นั่นก็คือเป็นการเตรียมตัว อ่า การเตรียมตัวนะครับ เพื่อโอกาสที่เหมาะสมนั่นเองนะครับผม อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือการเข้าใกล้ความสำเร็จด้วยการเลียนแบบของจริง เรามักจะสังเกตนะครับผม ถึง เอ่อ นักกีฬานะครับหรือว่าการทำงานใดๆก็ตามเนี่ยนะครับการสร้างสถานการณ์จำลองขึ้นมาเนี่ยจะช่วยฝึกฝนแล้วก็พัฒนาสมองให้เราคุ้นชินกับเหตุการณ์แล้วก็สถานการณ์นั้นๆเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ได้มากขึ้นเพื่อเตรียมการสำหรับรับมือนะครับยกตัวอย่างเช่น ทำไมเราถึงต้องมีการซ้อมอพยพหนีไฟอ่าอันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการฝึกซ้อมของนักกีฬานะครับนักกีฬาทำไมต้องมีการฝึกฝึกซ้อมที่หนัก เพื่ออะไรเพราะว่าการฝึกซ้อมกีฬาในแต่ละครั้งเนี่ย การไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเองไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลหรือว่าเป็นกีฬาประเภทอื่นๆวิ่งหรืออะไรต่างๆก็ตาม มันทำให้เราเนี่ยนะครับ ได้พัฒนาทักษะทางสมองของเราในการเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆแตกต่างกันออกไปยกตัวอย่างเช่น นักกีฬาวิ่ง วันนี้ท้องฟ้าโปร่งใส อากาศดีลมเย็นสบายไม่ร้อนอบอ้าวนะครับ การวิ่งก็เป็นไปอย่างปกตินะครับก็วิ่งไปสี่คูณร้อยเมตรกี่เมตรก็ว่ากันไปนะครับแต่พอวันพรุ่งนี้เนี่ย การซ้อมเนี่ยกลับไม่เป็นอย่างเดิมทุกอย่างเซตไว้เหมือนเดิมแต่สภาพอากาศไม่เป็นใจวันนี้กลับร้อนอบอ้าวมากเลยลมไม่กระดิกเลยสักนิดเดียวนะครับผมถึงแดดจะไม่มีก็ตามหรือว่าอาจจะมีแดดอ่ะ เราก็จะได้ใช้ทักษะเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ว่าเฮ้ยวันนั้นเมื่อวานเนี่ยอากาศดีนะทีเนี้ยวันเนี้ยมาโอ้โหแดดร้อนมากเลยเนี่ย อบอ้าวมากเลยเราก็เตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ตรงนี้ว่าเราจะปฏิบัติยังไงกับมันเตรียมพร้อมรับมือยังไงกับมันพรุ่งนี้มาซ้อมใหม่อาจจะเจอสภาวะที่ ฝนเพิ่งหยุดตก พื้นมันก็จะแบบเปียกๆแฉะๆนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเตรียมพร้อมมี skill ในการรับมือกับสถานการณ์พวกนี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการจำลองสถานการณ์ จะช่วยพัฒนาสมองให้คุ้นชินกับ สิ่งสมมุติต่างๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอ่ะเพื่อที่ให้เราพร้อมสำหรับการเตรียมการรับมือกับมันนะครับผม สมองโดยปกติของเราเนี่ยนะครับเรารับข้อมูลมาสองแบบ นั่นก็คือการรับข้อมูลที่ สามารถตรวจสอบได้แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับเช่น ยอดโบนัสยอด โอ ที ตารางเวลาการทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับอีกประเภทหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลที่เป็นลักษณะของมันก็ตรวจสอบได้แหละแต่ว่ามันไม่ใช่ข้อมูลในลักษณะที่เป็นตัวเลขนะครับตัวเลขก็คือมันเป็นลักษณะของข้อเท็จจริงมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลประเภทนี้เนี่ยนะครับสองข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย ก็พยายามหมั่นตรวจสอบเพื่อใช้ skill ทางสมองของเราเนี่ยพัฒนาไปนะครับอย่างบางทีเนี่ยเราอาจจะได้ยินเรื่องราวของป้าข้างบ้านนะครับที่มาเล่าเรื่องของบ้านอีกหลังหนึ่งถัดไปเนี่ยให้ฟังว่า นี่หนูรู้ไหมยายบ้านนั้นนะโอ้โห ป้านะไม่เคยเห็นสามีเขามาเลยจะมาก็มาดึกๆเนี่ยแล้วตัวเองก็อยู่บ้านอย่างเดียวเลยป้าว่าสงสัยเป็นเมียน้อยเขาแน่ๆเลยอย่างงู้นอย่างนี้นะครับข้อมูลพวกนี้เราสามารถตรวจสอบได้ ก็พยายามใช้ทักษะทางสมอง skill ทางสมองของเราเนี่ยในการค่อยๆตรวจสอบคิดวิเคราะห์แยกแยะออกมานะครับว่าข้อมูลเนี่ยมันเป็นจริงแค่ไหนน่าเชื่อถือได้มากแค่ไหนนะครับรวมไปถึงข้อมูลก่อนหน้าที่บอกไปนะครับนั่นก็คือข้อมูลที่เป็นตัวเลข พวกนี้เราก็สามารถมาตรวจสอบย้อนหลังได้อ่ะ โอ ที วันนี้ฉันก็จดในสมุดของฉันไว้แล้วฉันทำ โอ ที ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เท่าไหร่กี่ชั่วโมงทำตั้งแต่เลิกงานห้าโมงฉันทำจนถึงสองทุ่มกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงบวกลบคูณหารกันออกมาดูจำนวนเงินมันได้ตรงกันไหมการพัฒนาสมองของเราตรงนี้ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้รอยหยักในสมองของเราเนี่ยไม่ถูกกลืนหายไปเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยพยายามได้มาแล้วพยายามหมั่นตรวจสอบหมั่นคิดวิเคราะห์ตามสถานการณ์ไปนะครับผม ก็เป็นเรื่องสั้นๆนะครับผม เดี๋ยว อ่า เป็นหัวข้อสั้นๆและกันในหนังสือเล่มนี้ที่ผมได้หยิบยกขึ้นมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมเดี๋ยวถ้าใครชื่นชอบนะครับคลิป ถัดไปเนี่ยยังไงรบกวนฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรายังอยู่กันในหนังสือเล่มนี้นะครับแต่มีหัวข้ออื่นที่น่าสนใจมากไม่แพ้กันทีเดียว ฝากกดติดตามไว้นะครับแล้วกลับมาพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ